คลิปนะ แล้วก็หลายครั้งด้วยว่าเกม MMORPG เนี่ยเสน่ห์ของมันนะคือการเล่นเป็นกลุ่มไม่ใช่เล่นคนเดียว นะครับมันยังไงต้องมีเพื่อนเล่น แล้วเพื่อนจะต้องสนุกกับเกมไปด้วยนะ เราถึงจะสนุกกับมัน ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยมันจะเบื่อแล้วก็เดิน quest วิ่งไปตรงนั้นตีไอ้นี่ แล้วก็วิ่งกลับไปคุยคนนั้นผมเข้าใจได้ว่า ผู้เล่นไม่ค่อยจะได้ control อะไรคือเกมมันทำเองมันก็จะรู้สึกเบื่อค่อนข้างที่จะเร็วนะครับเพราะฉะนั้นในเกมแบบเนี้ยเน้นปาร์ตี้เป็นหลักนะครับ มันจะมีคอนเทนต์เกิดขึ้นแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจอย่างเช่น พากันวิ่งหนีมอนอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เฮ้ยเพื่อนมึงช่วยกูหน่อยไปดักมอนให้กูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นคอนเทนต์อย่างนั้น
ลุงรอแปบผมจะไปเล่นด้วย
โอเคครับ รอเสมอจ้ะแต่ผมก็ไม่ได้เล่นมา 2-3 วันนะครับสำหรับเกมนี้เพราะผมก็ติดงานผมเหมือนกัน <coughs> เดี๋ยวผมจะมาสาธิต
ออกเกมรีเจนก่อน 555
อ๋อ Legend ลุง อยาก stream ให้ดูอยู่เหมือนกัน
กำลังโหลดครับ
เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการ